ด้วยนะ ขอบคุณมากมายค่ะ แสงกำลังงานแสงกำลังงาน พี่อินตอง สวัสดีคุณอินตองด้วยค่ะ สวัสดีอินตองด้วย ขอบคุณคุณอินตองด้วยนะคะ น้องวึงสวัสดีพี่ถาปณีสวัสดีพี่ถาปณีค่ะ อ๋อยขอบคุณค่ะ อีกสองวันจะตามไปเที่ยวนะคะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ อีกสองสามวันอย่าตามไปนะคะ อย่าตามไปตรวจยุงลาย <laughs> อสมอ๋อยเพิ่นสำรวจยุงลายค่ะ ออกสำรวจยุงลาย ร้อนจังเลย ร้อนจังเลย ขอบคุณมากมายนะคะ ทุกท่าน ขอบคุณทุกพลังรักพลังบวกที่มอบให้ยายเลยค่ะ ขอบคุณค่ะคุณคะ ขยันขยันคลิปตัวเองเยอะแยะน่ะ ลงไปเลย ลงไปเลยค่ะ ดีกว่าเอาไปลงให้เขา ดีกว่าไปลงบ้านนู้นไม่มีประโยชน์อะไรเลย เอามาลงอยู่นี่ยังสร้างประโยชน์ได้กว่าเลยนะคะ ขี้ตมค่ะขี้ตมแล้วค่ะ ขี้ตมแล้วค่ะ ดูนกนานา ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ร้อนจังเลย ร้อนหลายหลาย ค่ะ ผักชีโรยหน้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีบ่าวคู่ค่ะ สวัสดีบ่าวคู่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณทุกพลังรักพลังบวกที่มอบให้ยายเลยค่ะ พี่ถาปณีทักทายบ่าวคู่ค่ะ ขอบคุณบ่าวคู่ค่ะ บ่าวครูเห็นน้องอ๋อยยัง เห็นยายอ๋อยเราหรือยัง บ่าวครูเห็นยายอ๋อยหรือยัง ยายอ๋อยอ๋อยซี่เราไง ยายไปตามมาแล้ว ไปตามมาทำแล้ว ตามมาบ้านหลังนี้แล้ว ตามมาบ้านหลังนี้แล้วค่ะ ฝากไปเป็นกำลังใจให้น้องอ๋อยด้วยนะบ่าวครูเด้อ เดี๋ยวอีกนาทีหนึ่งลงแล้วค่ะ อีกนาทีหนึ่งลงแล้วค่ะ ทีแรกว่าจะลงยี่สิบห้าแต่นี้มันจะสามสิบแล้วเดี๋ยวลงสามสิบดีกว่าค่ะ เดี๋ยวลงสามสิบนะคะ เห็นแล้วครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับเป็นกำลังใจให้กัน คนอกหักพ้อกันบ้านนี้ <laughs> ใครอกหักมาเจอกันบ้านหลังนี้เด้อว่าสินะ <laughs> คนอกหักมาเจอกันบ้านนี้ สวัสดีค่ะบ่าวคู่ดีใจจังเจอกันแล้วเจอกันแล้วนาน บอกให้มาขึ้นไลฟ์ด้วยกัน บอกให้มาขึ้นไลฟ์ด้วยกัน มาแรงมาเด้อน้องอ๋อยมาแรงมาขึ้นไลฟ์เด้อ ขอบคุณค่ะอายกมือ bye bye เลยค่ะยายเป็ดไม่ไหวแล้วปวดแขนแล้ว <laughs> ปวดแขนแล้ว bye bye ยกมือสีชมพูกันเลยค่ะ bye bye กันนะคะ เดี๋ยวเอาบรรยากาศ ตะเว้นแจมแจมก่อน <laughs> ตะเว้นแจมแจมก่อน สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 มาพอหอมปากหอมคอค่ะพี่น้อง มาพอหอมปากหอมคอ